แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ ข่าวนี้เป็นข่าวระทึกค่ะ เกิดไฟไหม้ซุ้มเชิงเทียนบูชาปีใหม่วัดประจำจังหวัดแพร่ค่ะ เมื่อเวลา 15 นาฬิกา 5 นาที วันที่ 4 มกราคม 2568 นายโชคชัย พนมขวัญ นายกเทศมนตรีเมืองแพร่ ได้รับแจ้งเกิดเหตุไฟไหม้ซุ้มเชิงเทียน วัดพระบาทมิ่งเมืองวรวิหาร ซึ่งเป็นวัดประจำจังหวัดแพร่ เลขที่ 16 ตำบลในเวียง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ หลังรับแจ้งจึงสั่งการให้รถดับเพลิงยมนา เทศบาลเมืองแพร่ จำนวน 3 คัน ออกดับเพลิงที่กำลังลุกไหม้ตามที่ได้รับแจ้งค่ะ พบว่าจุดเกิดเหตุเป็นหน้าอุโบสถที่ประดิษฐานพระพุทธโกศัยสิริชัยมหาศากยมุนี พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองแพร่ ข้างบันไดขึ้นทิศตะวันออก ซึ่งเป็นซุ้มประดับด้วยไม้ไผ่ โดยมีเชิงเทียนสำหรับให้คนทั่วไปได้จุดบูชาเทียน ระหว่างเกิดเหตุพลเมืองดีและพระเณรได้ช่วยกันดับเพลิง ก่อนที่รถดับเพลิงจะมาฉีดซ้ำจนเพลิงสงบ พบว่าเก้าอี้ ถังขยะและซุ้มเสียหายค่ะ โดยผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่า นั่งอยู่ด้านหน้าวัดเห็นควันไฟและไฟลุกไหม้บริเวณหน้าอุโบสถ จึงวิ่งไปบอกเณรที่อยู่ในพระอุโบสถ และแจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาช่วยดับ เบื้องต้นน่าจะเกิดจากการจุดเทียนบูชา และเทียนล้มไปโดนซุ้มที่ตกแต่ง ซึ่งเป็นไม้ไผ่ เป็นเชื้อเพลิงอย่างดี จึงเกิดการลุกไหม้ค่ะ โดยผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมค่ะ ว่าสำหรับเชิงเทียนนี้เมื่อก่อนจุดอยู่บนพระอุโบสถ แต่ปีนี้ทางวัดได้ย้ายลงมาหน้าอุโบสถ เพื่อให้นักท่องเที่ยวเข้ามาบูชาเทียนจนเกิดไฟไหม้ ดีที่ย้ายลงมาด้านล่าง หากอยู่ที่เดิมไฟอาจจะไหม้พระอุโบสถก็เป็นได้ เดชะบุญที่อยู่ด้านล่างจึงไม่เกิดเหตุอะไรรุนแรงค่ะ
นี่อยู่ไหนนี่
มันเกิดเหตุการณ์อะหยังสักอย่างนี่ก้า วัดบ้านเฮาเนี่ย เปิ้นพักอยู่แพร่ จะไปแพร่นักขราวันนั้น
ไฟ ผมอยู่หน้านี่มีไฟลุก ผมอยู่ ดีว่า ดีว่าเน้นเนี่ย เน้นแล้ว เริ่มขึ้นข้างบนแล้ว ก็ยก
กี้นะ กี้นะ เดินมาจ้าเนี่ย
ได้
เปิ้ ไปซื้อเอา ก็อันนี้เหมือนละมันไปข้างบน อยากเลี้ยงช่วยกับดับเนาะมันเป็นเมาเลยอ่ะ อันนี้กู เคยอ่ะ
เห็นควันใหญ่เห็นควันแล้วนี่
เป็นขมวจะเจ้า เป็นขมเมา โอ้โหควันพุ่งเลยขมเมาขโมงเลยอ่ะ มันต้องมาตั้งไว้ข้างบนแล้วอันนี้เอาลงมาไว้ข้างหลุมเนี่ยโชคดีแล้วเจ้า
พอมีครับ ถังดับเพลิงแต่ที่ ไปพบออนไหนคุณออกมาไหนกูจี้ถัง ถ้าธรรมดาต้องถ้าโบสเนี่ยต้อง standby ไว้สอง แต่ที่ถ้าบอกถ้าแพะเนี่ยมันขึ้นสูงด้วยนะเดี๋ยวมันขึ้นไปหาโค้งเลยนะ นี่เราโอ้โหมันสูงนะ อันนี้ตั้งแต่ไหนมันนี้ ได้ ยันน้ำแนว ยังไฟเค ยังไฟเคกับพุ่ม นั่นเขาเป็นไหน หน้าบ้านตัวนี้